มาเริ่มต้นกันที่หน่วยทหารและประชาชนร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนเปิดเผยว่าพลเอกสันติพงษ์ธรรมปิยะเสนาธิการกองทัพบกเลขาธิการกอรมนพร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกอรมน ส่วนกลางและส่วนภูมิภาคร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 44 พรรษา 3 มิถุนายน 2565 โดยได้มีการจัดกิจกรรมประกอบด้วยพิธีถวายราชสักการะถวายราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลและพิธีลงนามถวายพระพรตลอดจนการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติที่เสนอพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประชาชนชาวไทยรวมถึงการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบหน่วยและชุมชนใกล้เคียงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและสร้างความสามัคคีมีจิตสาธารณะระหว่างกำลังพลและประชาชนที่อยู่ร่วมกันในพื้นที่ทั้งนี้กอรมนได้มีการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเจริญรอยตามเบื้องพยุคลบาทและแบ่งเบาภาระ พระราชภาระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาติพร้อมกับเชิญชวนประชาชนร่วมกันลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ไปที่เว็บไซต์สำนักพระราชวัง www.royaloffice.th ค่ะ
ไปที่ป่าเชิงดอยสุเทพอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะมณฑลฐานบกที่ 33 กำลังพลจิตอาสารดจิตอาสาผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาในตำบลดอนแก้วกว่า 200 คน ร่วมกันทำกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติโดยนำพันไม้ประกอบด้วยต้นสักต้นมะค่าโมงพยุงและยางนาจำนวน 1,000 ต้นไปปลูกบริเวณโดยรอบพื้นที่ป่าเชิงดอยสุเทพซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าให้เกิดความอุดมสมบูรณ์เอื้อประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงและเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายนด้วยความจงรักภักดีอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ
ขณะที่กองพันทหารช่างที่ 202 กรมทหารช่างที่ 2 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมานำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจปลูกต้นยางนาเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในหน่วยจำนวน 500 ต้นบนพื้นที่ 3 ไร่ภายในสวนเกษตรกองพันทหารช่างที่ 202 ตามโครงการปลูกป่าต้นยางนาและไม้มีค่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 44 พรรษา 3 มิถุนายน 2565 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ป่าและเพิ่มความหลากหลายของระบบนิเวศค่ะ
ส่วนที่สโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ 23 พลตรีวรพินิจขันธุปัตย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 พร้อมด้วยกำลังพลนายทหารและสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 23 ร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและใช้เป็นโลหิตสำรองสำหรับการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินในกรณีต่างๆยามขาดแคลนโดยได้ปริมาณโลหิต 15,000 ซีซีค่ะ
ขณะที่กำลังพลจิตอาสาศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 38 พร้อมด้วยชุดช่างตัดผมจิตอาสานำอุปกรณ์ตัดผมออกให้บริการในการตัดผมแก่ผู้สูงอายุประชาชนกลุ่มเปราะบางที่มีฐานะยากจนในพื้นที่ชุมชนบ้านเมืองจางตำบลเมืองจางอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ที่ไม่สามารถเดินทางมารับบริการการตัดผมในร้านได้เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนและยังเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันทำกิจกรรมความดีให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ค่ะ
ส่วนทางด้านกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 32 ก็ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะโดยร่วมกันทำความสะอาดและก็ทาสีตีเส้นเครื่องหมายจราจรเพื่อร่วมกันลดอุบัติเหตุบนท้องถนนบริเวณพื้นที่5แยกหอนาฬิกาซึ่งตรงจุดนี้จะมีการจราจรที่คับคั่งนะคะและก็ร่วมกันถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ
เช่นเดียวกับที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 ได้ร่วมกับหน่วยงานส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เทศบาลตำบลท่าเสาหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์และประชาชนในพื้นที่ของตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์โดยมีการทำความสะอาดพัฒนาลำน้ำคูคลองและทำความสะอาดเก็บกวาดเศษขยะใบไม้ตัดหญ้าปรับปรุงภูมิทัศน์ณคลองโพบริเวณศูนย์การเรียนรู้บ้านดงตะขบหมู่ที่ 7 ตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ 250 คนค่ะ